ราคาเบิร์ดคันนี้ราคาเท่าไหร่
คันนี้ประมาณรวมแต่งประมาณ500,000ครับ
รวมแต่งประมาณ500,000
แม่น
ป๊าด
จุกลมอย่างเดียวเท่าไหร่ลูกพี่เบิ่งจุกลมน่ะ
จุ กลมอย่างเดียวนี่เท่าไหร่นี่
เท่าใดเนี่ย
ไอ้คู่ละ84,000
ครับ
โอ้มันซื้อเวฟได้2คันมาเลยดิครับวันนี้นะครับคลิปนี้น้องๆที่มักมอไซค์แต่งนะครับสิได้เห็นหลายๆอย่างได้หูหลายๆเรื่องเล่าสวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับ บ่รู้ว่าวัยรุ่นมาที่ไสนะครับเนาะมาจอดรถอยู่ข้างลานจอนนี่แซบ เห็นพากันเอารถขนกันมาเลยสิไปทักทายไปสอบถามเมืองว่าน้องนุ่งมาที่ไสกัน สวัสดีครับ
สวัสดีครับลูกพี่
สวัสดี อีหยังนี่โอ้ยมาได้ใส่อีก อันนี้คือ มอไซค์
รถแข่งเพิ่นครับ
รถแข่งกันวะน้อง
นี่เจ้าของรถครับ
อันนี้แข่งหรือแต่ง
รถแข่งแล้วก็รถแต่งโชว์
รถทั้งแข่งทั้งแต่งโชว์
ครับ
มาได้ยังมาได้น้องล่ะ
ไอ้อยู่ขอนแก่นครับ
อยู่ขอนแก่นบ่
แม่นครับ
โอ้ไปแข่งมาไอเดี๋ยวแนะนำทีละขั้นก่อนนี่เป็น
เป็นเซอร์วิโก้ครับ
โอ้รถในตำนาน90 เซอร์ปิโก้
แม่นครับ เซอร์วิโก้
อ๋อเซอร์ปิโก้90อันนี้เป็นแต่งหรือแข่ง
ไอ้คันนี้เอาไว้ขี่เล่นครับ
อ๋อนี่ไปขี่เล่นแม่นบ่
แม่น
ไอ้ถามเนี่ยเฉพาะขั้นนี้ร่วมแต่งแล้วนี่ ราคา
คันนี้บ่แพงครับประมาณแสนกว่าบาท200,000
อันนี้แสนกว่าบาท 200,000
แม่นครับ แม่น
แสนกว่าบาท200,000
ครับ
เซอร์ปิโก้
ครับ
เซอร์ปิโก้เซอร์ปิโก้โอ
แม่นเซอ้ร์
อ่ะเรามาขั้นที่2ขั้นนี้คือรุ่นไหน
คันนี้ก็เป็นเซอร์กันครับ
เซอร์ปิโก้มันต่างกันจังไหน
เซอร์วิโก้แต่งสวยงาม ก็
มันรุ่นเดียวกันบ่
รุ่นเดียวกันแต่ว่าย่อหน้ากากย่อโค้ง
ย่อหน้ากากย่อโค้ง
แม่นครับให้มันน้อยๆให้มันเล็กนะ ให้มันดูแบบ
ลูกพี่เบิ่งนี่ลูกพี่ต้องเบิ่งนี่
ดุมนี่
จุกลม
จุกล่ม
ครับ
เอาง่ายๆถามไอ้ถามก่อนว่าในราคาเบิร์ดคันนี้ราคาเท่าไหร่
จุบ
คันนี้ประมาณรวมแต่งประมาณ500,000ครับ
รวมแต่งประมาณ500,000
แม่น
ป๊าดจุ
จุกลมอย่างเดียวเท่าไหร่ลูกพี่เบิ่งจุกลมน่ะ
กลมอย่างเดียวนี่เท่าไหร่นี่
เท่าใดเนี่ย
ไอ้คู่ละ84,000
ครับ
โอ้มันซื้อเวฟได้2คันมาเลยดิ จุกลมนี่นะ
แม่นครับ
โอ้คู่ละ 84,000มันเป็นทองคำเลย
ครับ มันเป็นทองคำแท้
อ๋อทองคำแท้
ครับ
ฝังเพชร
แม่นครับ
โอ้แล้วมันเป็นแบบมันเป็นยังไงคือต้องเอามาใส่
ไอ้ก็คืออยากให้มันเป็นแบบเป็นจุดเด่นของเจ้าของให้เป็นเฮ็ดเป็นขั้นแรกประมาณนี้ไหมครับ
อ๋อ อ๋อ เฉพาะจุกลมนี่84,000นะครับจุกลมมอเตอร์ไซค์นะครับ
ครับ
ซื้อมอไซค์เวฟได้2คัน ปาดพี่น้องครับผมก็เพิ่งเคยพบเคยพอ จุกลม ในส่วนควบองค์ประกอบของรถคันนี้อันใดที่แพงสุด
อันไหนที่แพงที่สุด
ล่องจากจุกลม
ผมเครื่องครับเครื่องแมนครับเป็น
อ๋อเครื่องนั่นบ่
CNC
เป็นเครื่องยังนะน้อง
CNC คือเป็น billet เป็น CNC สร้างขึ้นมาใหม่หมดเลย
สร้างขึ้นเองเลยนะครับ
สร้างขึ้นมาใหม่เลย
แมนครับแมน
โอ้ ตัวนี้เฮาแลนแข่งหรือแลน
เอาส่วนมากเอาไว้โชว์ครับ
เอาไว้โชว์
ครับแล้วก็เอาไว้เป็นจุดขายของร้านเจ้าของจังซี่นะ
อ๋อปกติเป็นร้านที่เฮาแต่งรถพวกนี้อยู่แล้ว
ครับ ครับ แมน
อ๋อร้านน้องอยู่ไสนี่
อยู่ขอนแก่นครับอยู่บ้านทุ่มครับ
อยู่ขอนแก่น อยู่อำเภอใดน้อง
อยู่บ้านทุ่ม
บ้านทุ่มโอ
แมนครับ
้ แล้วไอ้นี่เวฟอย่างนี้เนี่ยคันนี้
อันนี้เวฟ125ครับ
เรา125ธรรมดา
ครับ 125 ธรรมดา
เวฟ 125 ธรรมดา แล้วมันมีความแตกต่างพิเศษจังไหนคันนี้ราคาเอาราคาก่อน
ราคาประมาณ500,000กว่ากัน
500,000 กว่า
ครับ
คันนี้นี่นะ500,000 กว่า พี่น้องกล้องเมืองสู้เมืองครับ ปาด500,000 กว่าบ่มีจุกลมตัว
ไอ้มีอยู่แต่บ่ได้ใส่
อ๋อมีอยู่แต่บ่ได้ใส่
ครับ
อันนี้เขาเปลี่ยนเครื่องใหม่อยู่บ่
ไอ้แม่นครับ
เปลี่ยนเครื่องใหม่
มันเป็นเครื่องเขาเอิ้นอิหยังอ่ะ หัวหยังก็ แต่ว่าเครื่องน่ะเป็น CNC กัน
หัวเป็นวาล์ว
ฮะ
แผง CNC
อ๋อ
สร้างขึ้นใหม่เบิดเลยลูกพี่
สร้างขึ้นไหม
สร้างใหม่หมดเลย
อ๋ออันนี้แต่อันนี้เป็นรถแข่งหรือรถโชว์
ไอ้รถโชว์ครับ
รถโชว์
เฉพาะเฟรมก็เกือบแสนแล้ว
ละ โอ้นี่เฉพาะเฟรมเหรอ
เฟรมกับกระดุมกับน็อต
ครับใช่น็อต
เฟรมนี้ผลิตขึ้นใหม่ไหม
เฟรมกับน็อต
ครับใช่
กันสะบัด
ค่า paint ด้วย ค่า
สำหรับวันนี้นะครับคลิปนี้น้องๆที่มักมอไซค์แต่งนะครับสิได้เห็นหลายๆอย่างได้หูหลายๆเรื่องเล่าซึ่งผมบ่รู้เรื่องเลยนะครับ เพราะว่าปกติผมนี่ก็เห็นว่าเป็นรถธรรมดาแต่ ไม่น่าเชื่อว่าทุกวันนี้โอ้โหวงการรถจักรยานยนต์แต่งนี่ฮะสร้างมูลค่ามากมายเลยนะฮะอย่างคันนี้เกือบ500,000ป๊าดซ้ำรถกระบะวีโก้คันหนึ่งคุณนะ โปวดดีๆ อันนี้รุ่นไหนน้องนี่
อันนี้เป็นรุ่นแข่งอันนี้เป็น KR ครับ
โอ้ KR
แม่นครับ KR
อันนี้แข่งกันวะ
ครับรถแข่ง2คัน
อ๋อรถแข่ง อันนี้ราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่นี่
กับประมาณแสนกว่าบาท200,000 ครับรถแข่งแม่นครับ
แสนกว่าบาท 200,000 อ๋อนี่เป็นรถแข่งเนาะ
มันอยู่ที่เฮาใส่อะไร
อ๋ออยู่ที่เขาใส่อะไรแต่เฮ็ดเครื่องใหม่
ครับแม่นครับ ครับแม่น
เฮ็ดเครื่องใหม่เบิด
แต่เครื่องก็เป็นเครื่องของมันเลยล่ะบล็อกมันเลยของเซอร์วิโก้ของนี่นะ
อ๋ อแต่เพียงแต่ว่ามีการบิวแน่
แม่นครับแม่น
มีอันนั้นแน่เนาะ
ครับแม่น
แต่มึงว่าเนี่ยคันรถมูนี่นะ ลงแรงในถนนถือกูจับแน่นอนเลย กูเบื้องต้นกูตรวจยึดไปก่อนแหละ
5 คัน2 ล้าน2 ล้านไว้ที่หลัง
คันนี้มันเป็น2 ล้านวะเรื่องนี้
5 คัน2 ล้านไว้ที่หลัง
อันนี้แข่งในสนามแต่ยังไงก็ฝากไปถึงเยาวชนนะครับ หากจะแข่งรถให้แข่งในสนามมาตรฐานที่เขา มีสนามมาตรฐานอยู่ในหลาย ๆ จังหวัดในประเทศไทยเรานะครับอย่าไปลิขี่รถทึ่งทางหลวง ปกติโดยเด็ดขาดนะครับ มันจะก่อให้เกิดอันตราย ขาด safety ขาด ระบบต่างๆ ไอ้พวกขี่รถเลาะ แว่นเบิดมือดีดเบิดขึ้นเศร้าได้เศร้าพวกมึงนะว่ามันสิไปขี่รถดีดดอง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 อยู่หันน่ะ เศร้าได้เศร้ายังไงก็ฝากไปถึงเยาวชนรุ่นใหม่ หากคุณคิดอยากจะประลองความเร็ว ควรที่จะเข้าไปอยู่ในสนามแข่งเพียงเท่านั้นนะครับ เหมือนน้องๆกลุ่มนี้เขาก็อยู่ในสนามแข่งรถนะครับ ซึ่งเขารักในสิ่งที่เขาชื่นชอบ พี่จอนนี่ก็ขอเป็นกำลังใจให้ก็ไอเป็นกำลังใจเด้อเป็นกำลังใจน้องๆทุกคนเด้อสุดยอดหลายสุดยอดหลายกะเป็นตัวอย่างที่ดีเฮ็ดจะได้ก็เป็นตัวเฮ็ดเป็นตัวอย่างให้เยาวชนรุ่นใหม่
ครับ ครับครับขอบคุณครับ
ฮะ ตั้งแต่เห็นแล้วกูก็หนาวแล้วจุกลมอันละ80,000อันละ40,000มาสั่นนะครับสุดท้ายนี่ขอเป็นกำลังใจให้เยาวชนทั่วประเทศไทยครับ หากจะคิดแข่งรถให้แข่งในสนามแข่งรถเพียงเท่านั้น อย่าไปใช้ความเร็วบนทางหลวง ทั่วไปนะครับ พี่จอนนี่ฝากเตือนเป็นกำลังใจทุกคนครับ สวัสดีครับลาไปก่อนครับ